ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู งวดวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ ศูนย์ ชุด สี่ ตัวตัดเล่น ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจาะ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เน้น หนึ่ง แปด เจาะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เน้น ศูนย์ สี่ ชุด สาม ตัว เก้า ศูนย์ หนึ่ง แนวทางลาวพัฒนาใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว หนึ่ง เก้า ชุด สาม ตัว เก้า ศูนย์ แปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ